ห้ามใจไม่ไหว นนกุลแอบถ่ายแอฟทักษอรขนาดนี้ยังสวย ไม่รู้จะเขินยังไงหมดจริงๆ สำหรับคู่ของสาวสวยแอฟทักษอรและหวานใจรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่หวานจนชมไม่ไหว หวานจนเขินแทนกันทั้งประเทศ และยิ่งล่าสุดทั้งสองคนมักจะเปิดโหมดหวานออกมาให้ได้เห็นกันมากขึ้น ก็ทำเอาแฟนๆพากันชอบแล้วก็บอกว่าดีต่อใจอย่างมากมาย ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหว เหตุแอบลงคลิปแกล้งสาวแอฟตอนกำลังทานอาหารอยู่ ซึ่งสาวแอฟกำลังก้มหน้าทำเอาหลายคนเห็นแล้วก็เขินแทน แล้วก็บอกว่าก้มหน้ายังไงให้สวยแบบนี้อีกด้วย บอกเลยแหละค่ะว่ายิ่งนับวันยิ่งหวานขึ้น น่ารักมากค่ะ ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันอย่างยาวนานนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ